ฟัง ผู้บ่คนที่ไปนำ มานี่ช่วยฟัง คนที่พกตัวพาไปนำมื้อนี่ฮะ ตั้งแต่เช้าน้ำบ่อาบฟันบ่แปรง
บ่ จี
ไผ
คิดคิดน้ำเตะ
คนใส่หมวก
อุ้ย
บักเบ้นนี่แหละ
แล้วแบบมือเพิ่นจับ
น้ำบ่อาบแต่ฟังแปลงอยู่
ฟันบ่อาบน้ำบ่แปรงบ่เจ้าคือให้ไปน้ำกูถามแน่
น้ำบ่เปลี่ยน
เออ
น้ำยังบ่แปลงซะเด้
ฟันบ่อาบน้ำบ่แปรง
ว่าแบบวิจิตสำนึก
คนใส่หมวกมาที
ฟันบ่อาบน้ำบ่
โอ้
ฟันบ่อาบน้ำบ่แปรง
เปลี่ยน
เอาหมูเจ้าคือขาวขึ้นสู้ตั้งแต่มาอยู่
เอา
มาอยู่
เอาก็กับมาส่วนเหนือ
เป็นโซนเหนือเนาะ
หูจักกระปอมบ่
เบิ่งหน้าผาก
อืม
เอาหน้าผากขึ้นเป็นจังซั่นโอ้ยล่องล่องพื้น
เออ
หน้าผากลอกแล้ว
อะไรนี่แม่
ถ้ากระล่องล่องพื้นพี่น้องเอ้ย
ของใครอ่ะ
ลงพื้นไปเที่ยว
อืม
หรือลงไปถามมาแรง
ถามมาแรง
บ่บ่ต้องลบแต่งหน้านี่เลย
นั่นแหละ
ขึ้นเลย
โอ้
พ่อ เออนี่สุดละ
อุ๊ย
พ่อจะไปจีบผู้นุ่งกลางทางเด้อที่เขาถ่ายรูปไป
อุ้ย
รถวิ่งไงหมุน
ใคร
เหม็น
ใคร
ขิงวัว
เหรอ
เออ ให้พ่อจอดให้เขาคุยกับเขาจังเลยแล้ว
เหม็นขี่
จะไปจีบทั้งเกาะ
ไอ้ที่เขาถ่าย
ตากล้องตากล้องข้างทางไง
ถ่ายรูปจับ
มันมันใจอยู่หรอกลูกเขาบอกไม่
พ่อโจอยู่ไหนอะ
พ่อโจพักอยู่ เดี๋ยวก็ออกมา
เอาว่าว่าไว้
ถ่ายคลิปอยู่
ฟังแนวเขาไปอย่างมาก
เออเออไปว่า
แม่เอ้ยคันเจ้าไปนั่น
เออ
ให้คอยถามลึกๆก้นบึ้งหัวใจกันน่ะ เจ้านี่สิบ่มีชีวิตเหลืออยู่เลยล่ะคอยสิบอก
มันสูงมาที
สูงสูง
ดีแล้วเขาบอกไป
จนว่าหูอื้อว่าสั่น
หูอื้อ
เอาไว้เอารถจากของคืนเลย
คอยวิ่งได้หวานคอยรับมันค่ะ
แม่ก็คิดดีแล้วล่ะแม่จะบ่ไป
อืม
อันพ่อไปนึกทีหลังแล้วนี่
พ่อ ไม่ต้องพูด
หนาดำๆเหลืองเบิด
ดีแล้วเขาบอกไปนะ
ลูกซองแถวผ้าขีดเติม
เขาห้องได้ลูกเอ้ยแปลกที่บอกเขานา
พากันท่าไปแล้วไหม
ถึงเขาหุ้มมันกับว่าเขาดอกแป้งอะนะ ไม่ต้องซ้ำเติมเรารู้แล้ว
หน้าดำๆ
เอาลงนั่งไปพ่อ
โอ้ยเพิ่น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 
ของฝากมาสื่อมาหยังข้าวเหนียวอยู่ขั้วเขาบ่เอิดมาสื่อมาหาแม่นบอก ผู้ใด
พ่อบ่าวนะคะซื้อพ่อบ่าวเด็กซื้อนะคะเดา
อยู่ขั้วเขาบ่เอิด
ได้ไปเลยเลย
แสดงว่ามึงบ่ได้ซื้อหยังมาเล่นบ่
แม่
กูก็ว่าอยู่
กำลังกินย่องไหม
กำลังสิย่อง
โอ้หมูจะคว่ำแท้ว่าซั่น
ความลับแตกสรุปแล้วมึงบ่ซื้อหยังเลย
บอก
สัมพ่อกูจะเอาไปจีเขาจีมื้อนี่
ปัดโท ปัดโทปัดโท
ข้าวจีที่อ้ายอ้ายลืม
กล้าว่าวัดเขาจี้คุณบอก
นั่นแหละ
เนี่ย วันใหม่ซื้อมาฝากพ่อการนะครับดีใจมากเลย
กำลังสิเว้านะ
ขอบคุณมากเลย
พ่อ กินว่ากิน
เสี่ยงเมียงไหม
เชื่องเมียง
เสี่ยงเมียงเขา
ทำทาทำทาถือมาอย่างดีไหมเนี่ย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 
เออ โอ้
นี่ยังนี่
ไก่ย่างข้าวเบื่อของดีลม
โอ้ของดีลมสัก
ของดีลมสัก
ขอบคุณคุณแม่นะครับผม
แจว
อืม
แจวไอ้กระท้อนกับแจวปลาร้า
พ่อรู้ไปอันนี้มาตัวรู้ไปประเทศจีนมา
เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งเมาอย่าเพิ่งเมาวางนะวางไหนก่อนเอ้า
โซโซเล่กับ
วางไหนก่อนไปไป
พ่อรู้ไปประเทศจีนมาตัว
เขาว่าจากไหนทักคุณ
ซื้อบอมันซื้อเขาอย่างคุณบอแบบไปขึ้นภูเขาแบบประเทศจีนเขาเลี้ยงซาน
เขาเลี้ยงสัตว์
ช่องชิงชิงช่องชิงช่องช่องซอซอซอสิสิซอสิซอซอแบบไปไปเข้าเดียวคือเบาเลยเลยอ่ะ
เลยอ่ะ
อีหลีซอซอสิซอสิซอ
ยอดสูงมากเลย
ได้ได้ เอาน้ำมาสิทนาเนาะไอ้
ล่ะซอสิซอซอ
เบิ้งน้ำลายปูปากแล้ว
ซอซอ
เบิ้งอีกไป
ตัดมาอีกเทื่อนึงเดียวเต็มหนาดิ
เปียกนะสาเลยแม่ภาษาจีนเป็นเหตุเลย
ซอเส
แถวมึงเหลืองซ้ำบักเบนแล้ว
อุ้ย
พ่อแขวพ่อขาวคักเนาะ
ให้
ขาวจะมาหนาเหลืองไปนะ
ให้เบนไปอาบน้ำก่อน
อุ้ย
เคลียร์เลยนะ
กูรู้ตนมันแหม
นี่นี่ซื้อมาฝากพ่อ
เอาเคารพลูกศิษย์อาจารย์อาจารย์ขอเป็นลูกศิษย์หน่อย
บ่ได้ เดี๋ยวนี้อาจารย์ไม่รับเพราะอาจารย์อาบน้ำแล้ว
อุ้ย
ธรรมดาแล้วเพิ่นมีอากุ
เออวิจารณ์กุชชี่เนาะ
มันเปียกอีผากมึงเอ้ย
ห้องคืนไว้ตั้งแต่มื้อเช้านี่มาเลี้ยงยังไม่ได้ห้อง
อีหยังเสร็จไหนทำไม
เออ
ขอหน่อยค่ะขอบคุณ
เซตพิษแมงหมดเลย
เฮ้ยโอ้โหมวน
เฮ้ยถ้าพอมึงเบาหนุ่มมวนได้อีผากเนาะ
สอดสิ
บอกไปว่าแขวปลอมรุด
ขอไปใส่คือพ่อเนาะ
นั่นอีนั่นนอนล่ะเจ้านอนกระเงี้ยวหั
นอนแล้วนอนแล้ว
เจ้านอนกระเงี้ยว
นอนแต่จุลโกน
บัดดีเพิ่นน่ะ บัดดีเพิ่นน่ะ
นึกว่ามาลาเมืองสุรินทร์
เพิ่นไปเก็บสตรอเบอรี่
นึกว่าขาสั่ง
เฮ้ยแม่สตรอเบอรี่หนูอยู่บน
เฮ้ยนึกว่าขาสั่ง
พ่อกินสตรอเบอรี่บ่
ขาใหญ่
หนูไปเก็บสตรอเบอรี่มาไม่แต่
ไม่มึงขามขึ้นใหญ่แท้
ขาโจประจำซอยเนาะ
ให้บอกไหม
กูนึกว่าอันแม่ขั้ว
พ่อ
เนี่ย
ความลับพ่อจะเอาจังไหน
กูเอาแหงมึงโคมละเพลงไหนมากูเอาเลยกูเอาก่อนเลย
บอกว่าไหนบอกว่า
ฮะกูเอาเลย
บอกว่าคือบอกว่าบอกมา
กูเอาเหรอมึงที่บริเกิดเลย
ว้าคันพ่อว่าพ่อกับสิเฮกจะยูนนี่
ก็แล้วแต่
ก็แล้วแต่เหมือนกัน พูดเลย
ไปหาพ่อใหญ่แหลมเด้อขา
ไม่ต้องพูดไม่ต้องเปลี่ยนเรื่อง
เดี๋ยว
อะไร
นึกว่าแม่ขั้วสาวหน่อย
พ่อเอาความลับอะไร
บอบี้ดอกกูเอาเหรียญอีผีหลอกมึง
ได้ว่าข่อยมี
นี่ก็แล้วแต่หัวปอดมึงละเนาะเออ
บ่บ่มวนบ่บ่มวน
เบิ่งไปเศษขาไปยังในปากออกแน่นั่น
จะกินยัง
คอย
จัก
ไงมือนี่
กินอะไร
จักขี้มูกจักอิหยัง
มากคักเนาะ
เอา
ลุงนิกกี้นี่
อุ้ยลุง
จักกี่มูกจักหยังเนี่ยโอ้เฒ่า
ลุงมาสั่นว่าลุง
บอกบ่มู
ตายเบิด
เจ็บปวดเลยเลย
เบิดสภาพเลย
มาใส่เสื้อแดงอย่างคะแถวนี้วัวเยอะนะคะเดี๋ยวชน
เออ อุ้ย หนีเนี่ยไหมโอ้
พอนะ คนเฮานี่
มื้อนี้อาจจะเขาเปิดร้านบ่มื้อนี้
เปิดร้านนี้
รับแลกเข้ามาบ่
เปิดร้านขายโพโล แบบนี้สันเด้
ฮะ
ขายโพโล
แต่เจ้าของก็สิยังบ่ไหวล่ะ
ทำทาขายโพโลมานะ
อืม
อืม
อู้ตลกไรหน้าหนูผสมควรขายหอดโพโลขายปนผุน
อืม
หน้าเขานั่น
แต่ว่าหนามันคืออยู่คือพะโลกกว่าเนาะ
บอกบ่มวน โพโลหน้าดำจนบ่จะซื้อหน้าคอยดำมันบ่
บ่อัน รองพื้นนี่คือเป็นวงเป็นวงออก
คอยสิเสร็จแล้วตอนนี้
เออเสร็จนะ
มา
กระดาษเปียกที่นั่น
ห้องเต็มมาเศร้านี่
มาพอ
เสร็จ
ห้อง
หนู
ออกเลย
ถ่ายมันซึมเข้าไป
สิคินสิ่งหนาแล้วมะ
อ้าวอืม
ทุกคนจะได้เห็นหน้าสดน้องใหม่นะคะ
โอ้
ฮะ
ข้างหลังไอ้ตรงหลังเบาะอะค่ะแม่
อีหยัง
ไปไปเดี๋ยวผม
แม่ลอกว่าสัน
โอ้ย ว่าแม่นอันธงกุล่าไหม
อุ้ย
วัว
แรงมาก
โอ
ลุงนิกกี้เดี๋ยว้เราได้เคลียร์กันมือนี่
ย แหลกกอดตอดอยู่
อุ้ยแรงกอดตอด
บอกบ่มวน หน้าสดเราก็สวย
อย่างแต่เขาบ่ฮู้ว่าขึ้นเขา
เออ
จังใดมาเอาอันอันอีหยังก็อันฝุ่นขี้หินแนว <laughs> เจ้าบ่ใกล้ๆเจ้าอย่าซูมนะมันจะอยากอายคน
ปะโถ ปะโถปะ
เพราะเขาบริสูบเขาสูบเราหนึ่ง เขาสูบอะไร
อีหยังก็จะขี้มูกขี้ตา
เจ็บขี้โมกขี้ตายผากมึงเลยว่ะ
ขี้ตาอยู่ใส่ขี้มูกอยู่ใส่
กระสวงมึงดีๆนะแว่นเนี่ยมันส่งนะโอ้ยกูยังเห็นพี่น้องเห็นเด้ มันจะว่าเฮ็ดบาปลูกหลานนะ คุณนะ โอ้ นายเด้
สวย
กำลัง อันไหนมันกำลังสิย่องว่าโอ้เสือมาให้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่ะ
พอการใช้หูจักความแท้มันบ่พอข้าวว่าโอ้
ของเพิ่นบ่แม่นของ
ผม
พอกันไหมครับพี่น้องครับ
โอ้ มาแรงอยู่ไสกูเฮ้ย มาแรงเฮาไหมลำเพิ่นโชว์
ฮะ
วัดสีอะไรพ่อ
สีจันทร์ยังเกาะ
สีจันทร์อีหยัง
สียังเกาะ
จันทาทาทาราม
นี่ล่ะ มากันเบิดอำเภอโลดไปห่างจากลุงโทนี่ประมาณ
อำเภอหล่มสักมานะคะ
สี่สิบกิโล
ใช่ใช่ใช่
ใครไม่มาก็ต้องมาค่ะ
มื้อนี้บานี้สาวน้อยเป็นแพงอยู่ขุนหาร
อยู่ศรีสะเกษ
ขุนหารว่าแม่นติ
อยู่ใส่
ขุนหาร
เราอยู่ใส่
กับขุนหาร
เราอยู่ใส่
ขุนหาร
จะโอ๊ย
วันที่
นี่บอกไปเรื่อยๆพ่อนี่อันนี้ของฝากของจริงพ่อมา
เอาพี่น้องครับมาพบๆกันครับ เอาเต็มจัดหนักจัดเต็มครับมื้อนี้ครับมาพิสูจน์กันได้นะครับ
อันนี้ของฝากของจริงแต่ใครซื้อ
แสงสีเสียงการแสดงของสาวน้อยลำเพิ่นโชว์อันนี้ซื้อมาให้ของแท้
น้องใหม่ พ่อ
อันนี้ซื้อมาขายของแต่แต่ว่าพ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
จ่ายจ่ายเงินมา
พ่อจ่ายเงิน
เดี๋ยว
โอ้ตาย
<laughs>